เชียงราย
ไม่แอบแซ่บ
เรียตี้เบอร์หนึ่งของประเทศไทย
ไม่มีอะไรกินเลย
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาพบกับทัวร์เชียงราย 2 วัน 1 คืนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันบ้างเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันนะคะ ไปเลยค่ะ เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดเชียงรายค่ะ เป็นจังหวัดที่อยู่เหนือที่สุดของประเทศไทยค่ะ และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ ที่เรามาจังหวัดเชียงรายนั่นก็คือวัด
ร่องขุนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ วัดร่องขุนนะคะถูกบูรณะนะคะโดยอาจารย์เฉลิมชัยค่ะ ดังนั้นนะคะว่าวัดนี้จะเป็นยังไงก็ต้อง ติดตามกันเลยค่ะ
ตามกันมาเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาอยู่จุดเช็คอินที่ 2 ของจังหวัดเชียงรายนะคะ ที่ไหนคะพี่เฟิร์น
ที่วัดพระแก้วนั่นเองค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงมีประวัติเป็นยังไงก็
ใช่
เตรียมไปดูกันเลยค่ะ
ประวัติเป็นยังไงคะเนี่ย
ก็คือเขาบอกว่า อุโบสถเนี้ยคือมีประวัติว่ามีฟ้าผ่าลงมานะคะ
เจดีค่ะพี่เตยเจดีใช่ค่ะ เป็นเจดี ก็คือ เมื่อปี 1977 นะคะ
ค่ะ
ก็คือ มีเกิดการมีฟ้าผ่าลงที่เจดีย์ของ ที่วัดแห่งนี้นะคะ แล้วก็เขาทำให้เป็นการค้นพบพระแก้วมรกต ใช่ แล้วก็มีการนำ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ พระแก้วมรกตไปแบบ กระจายไปประดิษฐานตามจังหวัดต่างๆ ใช่
ประดิษฐานที่สถานที่ต่าง
ใช่
อ๋อใช่แล้วค่ะ
หนึ่งในนั้นก็มีจังหวัดกรุงเทพนะคะ ที่เป็นที่แลนด์มาร์คของประเทศไทยตอนนี้
โอเค นี่เราอันนี้รู้เรื่องด้วยไหมคะเนี่ยรู้เรื่องกับที่เพื่อนพูดหรือเปล่าคะ
ฟังจากเพื่อนเอาอะค่ะ
เรามาดูเจดีย์กันเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะไปดูอะไรกันคะ
ต่อไปเราจะไปดูอุโบสถค่ะ อุโบสถที่วัดพระแก้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยว ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ อากาศประมาณ 43 องศาค่ะ
แต่เรา
เกินไปไหม
แล้วเราก็ต้องมา
ร้อนไหมร้อนไหม
ค้นหา
ไม่ก็คือไม่ร้อน
ไม่ที่แปลว่า มอดไหมค่ะ
เบาไป
เบาไป
ค่ะ ด้านในนะคะยังมีพิพิธภัณฑ์ธงหลวงแสงแก้วประกอบอยู่ด้วยค่ะ ลองดูกันค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็มาถึงจุดเช็คอินที่ 3 กันแล้วนะคะ ก็คือวัดร่องเสือเต้นค่ะ
ค่ะวัดร่องเสือเต้นนะคะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ โดยระยะเวลาการสร้างนะคะ สร้างยาวนานถึง 11 ปีค่ะ โดยนายพุทธากาบแก้วหรือว่าสลานกนะคะ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยโกสิทธิพิพัฒน์นั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็เข้าไปชมด้านในกันเลยนะคะ ไปค่ะ ค่ะแล้วก็ไฮไลท์ของวัดร่องเสือเต้นนะคะ ก็จะเป็นพระอุโบสถค่ะที่มีสีน้ำเงินตัดกับสีทองที่สวยงามมากเลยนะคะ และข้างภายในโบสถ์นะคะ ก็จะมีลวดลายของพุทธประวัติค่ะ จะมีลวดลายที่อ่อนช้อยมากเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ
ค่ะวัดร่องเสือเต้นนะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ทางเราแนะนำมากค่ะ เพราะว่าของจริงสวยมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ยังไงก็อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ
ค่ะ
ที่นี่เดียวเด็ดขาดถ้ามาเชียงรายนะคะต้องมาที่นี่ให้ได้เลยค่ะ เพราะว่าสวยมาก
ทำอะไรกันคะ
มันร้อนค่ะมันอากาศร้อนมากเลย เราก็ให้เพื่อนๆไปทำงานกันระหว่างนี้เราก็ เย็นสบาย
แอบอู้หน่อยค่ะ
ไหนๆนะคะ ก็มาที่วัดร่องเสือเต้นแล้วนะคะ ข้างๆของเขานะคะ ก็อย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะคะ ก็จะมีร้านของฝากนะคะ ของบูชาหรือต่างๆเลยนะคะ ของกิน
ของกิน
อาหารนะคะใครร้อนๆเนี่ยค่ะ
มีน้ำเย็นๆค่ะมะพร้าวหวานหวานหอมละมุนค่ะ
ดูปลอมมากเลยอะ
ยังไงก็อย่าลืม อุดหนุน แม่ค้ากันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการกระจายรายได้ให้กับการท่องเที่ยวไทยในปัจจุบันนะคะ อย่าลืมนะคะ
วอนให้ใจทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาพี่ไปพี่ไปถึง
เข้าขากันสุด
สุดท้ายหัวใจไปบนนภา
ดำน้ำครับผมดำน้ำครับผม
ถึง
เขียนไข่ร้องไห้แล้ว ดีใจ FC
ไปฟังฉบับจริงนะคะที่ YouTube ได้เลยค่ะ
แล้วมึงจะลืมฉบับจริงไปได้เลย
ฉบับ cover จากโฟมและบีมค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ก็ถึงจุดเช็คอินที่ 4 แล้วนะคะ ที่นี่ที่ไหนคะพี่ยูริ
อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์บ้านดำค่ะ สร้างโดย อาจารย์ถวันดัชนีค่ะ ส่วนมากนะคะก็จะเป็นศิลปะวัฒนธรรมแบบบ้านไม้ล้านนาค่ะ แล้วก็บ้านกับทุกหลังนะคะ ก็จะทาด้วยสีดำค่ะ เชิญไปดูข้างในได้เลยค่ะ
ไปกันเลย
ค่ะพิพิธภัณฑ์บ้านดำนะคะ ถ้าเป็นนักศึกษานะคะ แล้วมีบัตรนักศึกษามานะคะ ก็ไม่เสียค่าเข้านะคะ แต่ถ้าไม่มีบัตรนักศึกษานะคะ เป็นบุคคลธรรมดานะคะ ก็เสียค่าเข้าทั้งหมด 80 บาทค่ะ เราก็จะได้บัตรเป็นขอดูบัตรหน่อยค่ะ แล้วก็จะได้บัตรแบบนี้มานะคะ ก็เข้าไปชมได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงชื่อกันก่อนนะคะ
น่าเริงจังมารุโกะจัง
ดูออกหรือเปล่าว่ามันเป็นหนังอะไร ให้ทายให้ทายให้ทาย เฉลยหนังจระเข้ น่าจะเป็นตัวที่ใหญ่มาก
นี่ดูนะคะ อาจารย์ดัชนีนะคะ เขาชอบเขาควายมากเลยค่ะ เขากวาง เขาสัตว์ต่างๆนะคะ เขาก็ได้ทำการแกะสลักนะคะ สังเกตได้เลยนะคะว่าแต่ละที่นะคะก็จะมีหนังจระเข้เขาควายเต็มไปหมดเลยนะคะ ไฮไลท์เลยนะคะ ดูนะคะ ลายแต่ละลายช่างมีตำนานเหลือเกินนะคะ
ส่วนใหญ่บ้านน่ะจะทาสีดำ
บ้านทุกหลังเลยส่วนใหญ่จะเป็นสีดำหมดเลย
ใช่ ก็เลยเป็นชื่อ
ที่มาของชื่อพิพิธภัณฑ์บ้านดำนั่นเอง
ใช่แล้ว
และพวกเฟอร์นิเจอร์เก้าอี้โต๊ะต่างเตียง ทั้งหมดก็จะทาไปด้วยสีดำค่ะ
ความเป็นมาของที่นี่
เดี๋ยวจะเล่าประวัติความเป็นมาให้ฟังคือจริงๆอ่ะอันนี้คือไม่ได้อะไรนะแต่หมายถึงว่าจะถึงพูดถึงเรื่องเขาควายกันไง
มึงตอนสุดท้ายอะ เราสรุปผลไหม โกหกแล้วอะ
ก็คือจริงๆอ่ะเขาควายอ่ะ มันเป็น
ไม่ฟังคนที่โกหกนะ
สัตว์ที่ เขาอ่ะส่วนมากเขาจะฆ่าใช่ไหมฆ่าเพื่อเอาเนื้อไปถวายนู่นนี่นั่นให้กับคนที่เขาแบบเป็นพระราชาอะไรสมัยก่อนอะนะแต่ในปัจจุบันเนี้ย สมัยนั้นมันฮิตอะเนาะคือแล้วเขาก็จะเอาหัวเนี่ยเพื่อพอเขาฆ่าเสร็จใช่ไหมเขาจะเอาหัวที่เป็นเขาอะมาตั้งเพื่อแบบว่าเป็นแบบว่าแบบ แบบเป็นคนเนี้ยคนใหญ่คนโตคนสูงเงี้ยเขาก็จะเอาเขาเนี่ยแบบมาเป็นเพื่อเป็นสัญลักษณ์แต่จริงๆอะในปัจจุบันเราไม่ควรที่จะฆ่าแล้วเอามา ในปัจจุบันนะ
ประดับบารมีในบ้าน
อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ควรแล้วเพราะว่า
เหมือน
มันเหมือนกับเป็นการทรมานสัตว์ชั้นอย่างหนึ่ง
งาช้างอ่ะ กว่าที่เราจะได้งามา
อะไรอย่างงี้ใช่
เราก็ต้องฆ่าช้างเหมือนกัน กว่าเราจะได้กะโหลกควายมา
ใช่
ควายก็ต้องตายก่อน
ใช่ดังนั้นก็เอาจริงๆก็ในปัจจุบันก็ขอละกันนะแบบว่าห้ามแบบ
ช่วยกันอ่นุรักษ์
ช วยๆกันอนุรักษ์ไว้ดีกว่าเพราะว่าการณปัจจุบันนะแต่เราไม่ได้จะลบหลู่อะไรหรืออะไรยังไงนะแต่แบบแค่แสดงความคิดเห็นในมุมของเราว่าณปัจจุบันควรที่จะอนุรักษ์ไว้แล้วก็ไม่ควรที่จะมาแต่ถ้าทำเป็นการแกะสลักอะไรที่ท่านถวิลทำอย่างเงี้ยเป็นการแกะสลักเป็นการ สร้างประติมากรรมหรือทำเป็นภาพวาดเองอันนี้ไม่มีใครว่าเพราะมันเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งแต่ในการที่เอาของจริงมาทำเลยอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันก็กระเทือนใจกระทบกระเทือนใจเราคนที่แบบเขาแบบ
รัก
รักอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงไงก็ขอแบบนิดนึงอันนี้ช่วงสาระ
ตอนนี้กี่โมงแล้วคะเพื่อนๆ
ตอนนี้นะคะเป็นเวลา
เที่ยงครึ่งค่ะ
นี่ค่ะ
เที่ยงครึ่งหิวหรือยังคะ
หิวค่ะ
ค่ะงั้นตอนนี้เราไปกินข้าวกันค่ะ
ค่ะตอนนี้เรามาถึงร้านอาหารกันแล้วนะคะ
ซึ่งก็คือร้าน
มาลองเตอร์ค่ะ เป็นร้านที่ขึ้นชื่อของเมืองเชียงรายเลยร้านหนึ่งเลยนะคะ
ไปค่ะ
ก็คืออีกโต๊ะหนึ่งนะคะของเราก็จะมีสมาชิกทั้งหมด 4 คนค่ะ
โต๊ะนี้กินผักกินเผ็ดได้ค่ะไม่เหมือน
ไม่แอบแซ่บ ค่ะนี่ค่ะก็เป็นเมนูร้านนะคะ ชื่อว่าร้านอะไรคะ
มาลองเตอร์
มาลองเชอร์ค่ะสำเนียง
เชียงรายค่ะ
ค่ะที่เชียงรายนะคะ ก็นี่ค่ะเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
เมนูอาหารมากมายนะคะ
ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ส่วนใหญ่จะเป็น
แต่ราคาก็แอบเจ็บนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือเรื่องจริง
แนะนำนะคะ คนที่จะมานะคะ โทรถามโต๊ะก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าโต๊ะเต็มตลอดเวลาเพราะที่นี่ดัง
ใช่ค่ะนี่ค่ะ เปิดไปเลยค่ะ
นี่ค่ะ
ก็จะมีอาหารคาวอาหารหวานนะคะอาหารหวาน
ข้าวเราสั่งเป็นต้มๆไหมหรือว่า
อะไรต้มอะไร
เรามีเซต
ข้าวอ่ะ
อุสลาคำเหลาค่ะ
อ่า
และที่นี่นะคะ มีดาราหลายท่านเคยมากิน
คนไหน
เยอะมากค่ะ เช่นนุ่นวรนุชค่ะนุ่นเสื้อดำค่ะหนู
นี่ค่ะ นี่อันนี้ก็นุ่นนะคะ
นุ่นงามผิดค่ะ
นะ
เซเลบริตี้
ชิมอาหารกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง อันนี้คือเป็นชุดมินิขันโตกนะคะ ลองชิม
นี่นะคะก็ชิมน้ำพริกก่อนแล้วกันนะคะ น้องไข่
น้ำพริกอะไรคะ
น้ำพริกหนุ่มค่ะ
Very good. โคโยตี้เบอร์หนึ่งของประเทศไทยน้องบีม เออ อ้าวเอวมาเอวเอวมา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  อันนี้อะไรนะเต้นเบาๆ อันนี้เขาเรียกว่าน้อยแต่มาก พิตตี้ค่ะพิตตี้ เตรียมตัว
Let's go เราจะไปตลาดกันค่ะ
ถนนคนเดินเชียงราย
ไปค่ะ let's go
จริงถ้ามาเร็วขนาดนี้รออยู่หน้านี้วัน
เฮ้ยกุญแจ
รอเวลาเหรอ
ค่ะตอนนี้นะคะก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่เกิดขึ้นนะคะ ในการมาเที่ยวเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเหตุการณ์แบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ วันนี้นะคะก็ที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ก็ไม่มี ถนนคนเดิน ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยตัดสินใจว่าจะไปตลาดไนท์บาซ่ากันค่ะตอนนี้นะคะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะเพื่อน
การมาเที่ยวกับเรามักมีเหตุการณ์ให้ลุ้นเสมอค่ะ
ๆ ดังนั้น
ไม่มีอะไรกินเลย ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนที่ค่ะ
เจออะไรคะ
ค้นหาในเฟซเหรอ
เจองานเทศกาล Flea Market ของเชียงรายค่ะ
เพราะว่าที่นี่
วันนี้เป็นวันที่ 6
นี่ค่ะ เราค้นเจอ
ว้ายมันเลือดออกอ่ะเลย
Flea Market 26 นี้ใครจะมานะ
โอ๊ตปราโมทย์ป๊อปปองกูลค่ะ
เรามีที่ไปแล้วใช่ไหม
ใช่
เย็บ
เพราะว่ายังมีอีกหนึ่งแผ่นป้ายนะครับผม และอีกหนึ่งแผ่น
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Flea Market แล้วนะคะ ไปค่ะ ไปดูข้างใน
ป้ายตลาดสดหน้า
คนเยอะไหมคะ
เยอะมากค่ะ
แข้งขยับขากันแล้วนะคะเอาใจ
เดี๋ยวอันนี้ไม่เคยกินมาก่อนแต่ว่าจะลองกินเนี่ยซื้อมาแล้วเราซื้อตั๊กแตนแล้วก็อีนูนแล้วก็ดักแด้ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า
เชฟนะคะที่ทุกคนรอ
ไปกินกัน
คู่รักคู่รัก เหมือนคนไม่เคยกินอ่ะ <laughs> ฉีกออกฉีกออกเลย ต้นตุงเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะนะคะ ความสดใสแล้วก็ความโชคดี ถ้านำไปปักนะที่ใดก็จะที่นั้นก็จะแบบมีแต่สิ่งมงคลเกิดขึ้น ใช่ค่ะ แล้วเขาบอกว่าไม้นอนไพรทั้ง 5 ต้นนำมาใช้เป็นสาตุง
เสาตุง
เสาตุง
นี่อ่านไม่ออก
เลไปไหน
เรามันผิดพลาดกันได้ค่ะ
พระธาตุดอยตุงนะคะ เป็นพระธาตุที่มีชื่อเสียงที่สุดของจังหวัดเชียงราย จะมีลักษณะเป็นพระธาตุสีทองอร่ามจะอยู่คู่กันสององค์ ตามตำนานเขากล่าวว่า เป็นเจดีย์แห่งแรกที่สร้างในอาณาจักรล้านนาเลยค่ะ หรืออีกตำนานเขาจะกล่าวว่า เราจะปักธงตะขาบหรือว่าตุงเนี่ยนะคะ บนปลายยอดแล้วถ้าปลายตุงที่ยาวกว่า1,000 วา ไปตกที่ไหนก็จะเป็นที่ตั้งของพระสถูปค่ะ
ค่ะขอบคุณ
แล้วเหตุนี้ก็เลยทำให้วัดนี้ชื่อว่าวัดพระธาตุดอยตุงค่ะ
ค่ะ
เขาต้องเคาะด้วยไม้หรือเปล่าเคาะ
อืม
ไม่มีไม้ นี่เจอแล้วเอ๊ะเพิ่งไป
ก็นำมา
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ เราก็อยู่ที่ไร่ชาฉุยฟงกันแล้วนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ แต่ว่าร้อนหน่อย
นู่นนู่นนู่นเห็นนู่นไหม
วิวดีมากเลยค่ะ
เขาเขียนไล่ชาชุยฟง
ฉุยฟง ฉุยฟง
ชุยฟง
ฉุยฟง
ชุยฟ
เขาบอกว่าที่นี่มีเนื้อที่กว่า500ไร่
ง ทำไม 500 ไร่
ใช่
ใหญ่มากกว้างมากค่ะ
คือมันไม่ได้มีแค่นี้นะมันเยอะมาก
เราเดินเล่นไหม เราเดินเดินไปเล่นไหม500 ไร่อะเอาไหม
เอาดิเอาดิ ไหนดูไหนดู มึงมันมืดอะ
อยู่ๆมันก็รีบลุกขึ้นมา สงสัยเขามีห่วงค่ะ มันเกิดวันที่เท่าไหร่วะ
ทริปเชียงราย
อืม
1 คืน 2 วันของเรา ชอบที่ไหนที่สุด เริ่มจากเฟย์กันก็ได้อะ
ไปก่อนดี อ่ะ
อ่ะส่วนตัวเราชอบวัดร่องเสือเต้นเพราะว่าเราอยากมาเราไม่เคยมีโอกาสได้มาแล้วแบบของจริงมันสวยมาก
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
คือถ้าเกิดใครมาแนะนำเลยแล้วก็มีร้านนี้
อือฮึ
อาหารดีบริการดีค่ะ
มโนรมมโนรมนะ
ใช่มโนรม
โอเคเฟิร์น
ของเราเราชอบ ที่พัก
อือฮึ
เพราะว่ามันแบบ มีความเป็นส่วนตัวดีอะแล้วพวกเราก็แบบดูสนุกสนานเวลาอยู่ที่พักแล้วก็ที่ร้านนี้เหมือนกัน
อือฮึ อือฮึ
อืม
เฟิร์น
ของเรานะ
อือฮึ
จริงๆชอบทุกที่
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเป็นเมื่อวานตะลุยวัดก็จะร้อนหน่อย
อือฮึ
แต่ว่าวัดวันนี้วัด พระธาตุดอยตุง
อือฮึ
บรรยากาศข้างทางดีมาก หมอกคือเคียงคู่มาเลย
อือฮึ เออคือสวยจริงอะเนาะ
สวยจริง
เออสวยจริงสวยจริง
อากาศเย็นด้วย แต่พอลงมาก็อากาศเหมือนเดิม
เออ โอ้
แล้วพอ เราก็มาตะลุยคาเฟ่ต่อก็ชอบร้านนี้เหมือนกันบรรยากาศดี
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
อาหารอร่อยพอได้
โอเค โอเค
โอเค
โอเคแบบในทริปนี้มีสิ่งที่แบบคิดว่าแบบเออคาดไม่ถึงอะ
อืม
มีไหมอะ
มี
มี
ถนนคนเดินปิด
เออทำไมวะ
เออ นั่นแหละ ก็ตอนแรกอ่ะเราดูตารางไว้ไง มันจะมีเชียงรายจะมีวันเสาร์กับวันอาทิตย์
อืม
อืมใช่
แล้ววันนั้นอ่ะมันเป็นวันเสาร์ไง แล้วคิดว่ายังไงไม่ปิดอยู่แล้ว เพราะยังไงแบบมันห่างไปจากโลกนี้ก็นานแล้วไง เออสรุปไม่ปิด
อืม
เฮ้ย สรุปปิด
ปิด
เราก็ต้องไปหาที่เที่ยวใหม่อ่ะ
อืม
เพราะ
ใช
อืม
ว่าแบบ
่
เฮ้ย มาเชียงรายทั้งทีก็อยากเที่ยวปะ แบบหาอะไรกินแตกต่างออกไปหน่อยเงี้ย
อืม
อยากรู้มันมีอะไรแต่
อืม มันปิด
ไปไนท์บาซ่าก็แบบมันก็มีของนะแต่แบบ
มันก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน
ส่วนมากจะเป็นของที่ฝรั่งเขาชอบอะแบบ
อืม
สินค้าที่เป็นแบบไทยๆเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นบาร์พวกแบบฝรั่งเงี้ยแล้ว
อืม
อืม
เราก็แบบไม่ได้นิยมอะไรขนาดนั้นไงเราก็เลยไปเปลี่ยนไปอีกที่ไปฟินมาร์เก็ต
อืม
นั่นแหละ
อืมแล้วก็แบบว่าที่รู้สึกแบบไม่ค่อยประทับใจก็มีสถานที่หนึ่งเนาะไม่ขอเอ่ยชื่อดีกว่าเพื่อแบบว่า เออเพื่อในร้านเขาด้วยอะไรงี้คือแบบเราตั้งเขาเรียกอะไรนะ
อืม
คาดหวัง
คาดหวังเอาไว้อะไรเงี้ยแต่พอมันไม่แบบ ไม่ถึงในจุดที่เราแบบเออรสชาติที่เราต้องการอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบไม่โอเคค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ มันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์
อืมอืม
ที่แบบว่ามันทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้
ใช่
ใช่ใช่
แต่เราก็สามารถแบบ แก้ไขปัญหาได้ อะไรที่แบบว่า อะไรที่แบบเราไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้นน่ะว่าแบบว่าเออมันจะเป็นแบบอย่างงี้อย่างงี้เราก็ต้องแก้ไขปัญหา
อืม อืม
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์หนึ่งค่ะ
ใช
คราวหน้าถ้าแบบว่าจะแบบจะมาอีกทีหรือว่าจะอะไรก็ต้องแบบดูสถานที่ดูอากาศดูทุกอย่าง
่ อืม
ศึกษาดีๆ
ศึกษาดๆ
ใชี่
ใช่
แต่ก็ถือว่าทริปนี้ก็สนุกค่ะ
สนุกเพราะว่า
ใช่
มากับเพื่อน
ได้มากับเพื่อนๆ
โอเค
ใช่ค่ะ
ใช่
ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคเล็กน้อยเราก็แบบสนุกยังอันนี้กันได้อยู่
อืม โอเค
ดำเนินการไม่ได้
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ คลิปนี้สนุกไหมคะ ยังไงก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่ง
นะคะ
ยังไงแล้วก็ขอตัวกลับเชียงใหม่ก่อนนะคะ บ๊ายบาย